มาในวินาทีเดียว มาแล้ว ลงรถ พวกหนุ่มๆนี่ ใช้ปืนปลอมได้ไหม เฮ้ เจ้าเด็กเหลือขอ มาอีกคนสิพวกเรา ฉันไม่ได้ตาบอดนะ ตรงไปชั้นสองเลย รอเขาอยู่ เหมือนจะถูกดึงขึ้นมาแล้ว อ่า ไม่ตก ไม่ได้ใช่ไหม ตัวต่อตัวไม่กลัว โอเค งั้นพวกคุณก็หมดแล้วสินะ คนใจร้าย ฮ่าฮ่า ไฮโบ เป็นไงบ้าง ไฮโบ ขอบคุณนะเพื่อน ฉันไม่กินแล้วเพื่อน ฉันไม่กินแล้ว ฉันจะให้ข้างบนนายนะ เขาไม่ต้องการจริงๆรอบนี้เสียไป สามร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กว่ายิงไป สาม สองร้อยเก้าสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นัดเพื่อนๆ ไม่มีอะไรจะกินเลย อ่ะ โอเค ชนะแล้วเพื่อนๆ ยอดเยี่ยมมาก อ่า เก้า ว้าว แบบนี้ ที่นี่เต็มไปด้วยรถถังเลยเหรอ มีกระจกสีฟ้าหนึ่งเดียว หาเด็กมา ยังไม่ทันเดินไปกี่ก้าวก็ไม่ถือว่ากลับมา ฉันจะไปเอาดรอปที่หน้าแล้วนะ เพื่อนๆ สบายจัง ดรอปตกใส่หน้ามีเรื่องดีๆแบบนี้ด้วย ว้าว เสียงปืนนั่น นาย อย่าทำตัวแบบนั้นได้ไหม ฉันกลัว ขี้ขลาดไว้เพื่อน อย่าวนอยู่ในโซนแดงอีก ถ้ายังวนอยู่ในโซนแดงอีก ช่องถ่ายทอดสดอาจจะเลิกติดตามฉันแล้ว โอ้โห ทำไมยังยิงกันอีก ดุจัง โจรพึ่งหมอไม่ใช่เงินน้อยๆ พวกเรายอมเสียเกราะ อีกสองคนจะไปแล้ว ว้าว ฮ่าฮ่า ไปเลย ก็ดี พวกเราไม่ต้องตัดไฟแล้ว เฮ้ ไม่มีทางออก ไม่มีทางออกเพื่อนๆ ยังไม่ตาย หล่อมาก ทิ้งกระเป๋าไปแล้ว รอบนี้ใช้ไปเท่าไหร่ หกร้อยแปดสิบห้า ครับ เพื่อนๆ ฉันบอกแล้ว เราคือ G สิบแปด เทพเจ้า อ่า